สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีวิธีการง่ายๆมาแนะนำกับเพื่อนๆกันนะคะ ในการเพิ่มยอดคอมเมนต์ของวิดีโอ TikTok นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดคอมเมนต์อยากเปิดการมองเห็นของวิดีโอเพิ่มมากขึ้นค่ะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลย ในหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเว็บไซต์ km-social นะคะ จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ สามารถมาตรวจสอบบริการกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือเชื่อมต่อจากอีเมลตรงนี้ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะ ไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ด้านบนสุดค่ะ ตัวนี้จะมีแพลตฟอร์มอยู่นะคะ สามารถเลือกแพลตฟอร์มกันไปก่อนได้นะคะ ในส่วนหมวดหมู่บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่หลากหลายบริการด้วยกันนะคะ สามารถเลือกกันไปได้เลย ตรงนี้นะคะเลือกเป็น TikTok นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์นะคะ จะอยู่ด้านล่างตัวนี้เลย จะเป็นตัวนี้นะคะ บริการด้านในมี 2 บริการนะคะ วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันค่ะ เลือกเป็นคอมเมนต์นะคะ เป็นคอมเมนต์ทั่วโลกตรงนี้นะคะ ในส่วนหมวดหมู่นะคะ บริการตรงนี้มีถึง 2 บริการด้วยกันนะคะ ขอเลือกเป็น 1343 นะคะ จะเป็นตัวนี้ ขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดค่ะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้ ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ คัดลอกลิงก์แล้วนำไปวางกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ยอดเดิมอยู่ที่ 5 นะคะ นำลิงก์มาวางกันตรงนี้นะคะจำนวนตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 มาใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะใส่คอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 5 คอมเมนต์ในราคาไม่ถึง 1 บาทนะคะ ก็ถูกมากๆเลยค่ะ กดส่งกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน แถบนี้ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลยค่ะ พร้อมกับรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ในด้านช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 3 ช่องทางด้วยกัน ตอนนี้ก็ใช้ได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยจะเป็นสแกน QR Code รองรับทุกธนาคาร ได้รับโบนัสถึง 5% ด้วยกัน คริปโตตัวนี้นะคะ โอนเงินต่างประเทศตัวนี้จะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้าติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้ค่ะ ก็เพื่อนท่านใดมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเติมเงินช้า ยอดเข้าช้านะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์นะคะ มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือแอดไลน์ตรงนี้กับแอดมินให้แก้ปัญหาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ ในหน้าแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถค่ะ คัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนเราก็จะได้รับโบนัสถึง 5% กันด้วยกันนะคะ มีซีรีส์จีนให้ดูด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดตรงเติมเงินเข้ามาแล้ว 500 บาทขึ้นไปก็จะได้รับ การดูซีรีส์ฟรีๆกันด้วยกันนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะบางส่วนหรือยกเลิกก็จะอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยค่ะ มีบริการด้วยนะคะ ทุกๆบริการ ทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้นะคะ สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ในตอนนี้นะคะ ยอดคอมเมนต์ได้เพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตัวนี้กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลย การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาถูกมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ